สวัสดีครับทุกคน สวัสดีสำหรับชาวบางแสน AI ที่เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ และก็นี่ คือทองคำที่รอทุกคนอยู่นะ ว่าใครจะมาเล่นเกมกับเราบ้างในเดือนธันวาคมนะตอนนี้ยังไม่มีใครมาเล่นเลยนะครับ ซึ่งเกมของเราง่ายมากเลยนะ ไม่ต้องใช้สลากก็ได้นะ วันนี้ผมมีคำถามนะสำหรับคนไทยทุกคนแล้วกันนะ เพราะว่าผมเห็นว่าปัญหานี้เนี่ย มันมีมานานแล้วเนี่ยการขายสลากเกินราคา สลากใบนี้นะ ผมซื้อเมื่อเช้านะ โอเคนะไม่เห็นตัวเลขนะกล้องมันเบลออยู่ ที่ราคาหนึ่งร้อยบาท แต่ว่าป้ายมาเนี่ยแปะแปดสิบบาทเนาะก็คือเขาขายสลากเกินราคามายี่สิบบาทนะครับโอเคผมก็ไม่ว่าอะไรนะ ผมก็ถามเขาว่าขายเท่าไหร่นะเขาบอกหนึ่งร้อยอ่ะหนึ่งร้อยก็หนึ่งร้อยทีนี้ตอนนี้นะ มันมีแพลตฟอร์มนะชื่อชื่อว่าเป๋าตัง ผมก็ซื้อสลากในแอปเป๋าตังด้วย นี่ให้ทุกคนเห็นนะครับโอเคไม่ต้องเห็นเลขแล้วกัน เอาเป็นว่าผมซื้อใบหนึ่งที่ราคาแปดสิบบาทนะ อันนี้สามารถขายได้แปดสิบบาทนะแต่อันนี้นะ ไปไปซื้อเองนะ ไปซื้อข้างนอก ไม่สามารถซื้อได้แปดสิบบาท นะครับทำไม เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นะเกิดอะไรขึ้น นะครับ และตอนนี้นะก็มีประเด็นนะก็มีประเด็นคือปัญหาเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะเราก็รู้แหละว่าปัญหาอยู่ที่ไหนนะครับ ประเด็นก็คือว่าบริษัทเอกชน สามารถที่จะกว้านซื้อสลากไปได้ และก็ไปขายออนไลน์ นะครับ ไปขายออนไลน์ และก็จริงๆแล้วตอนแรกมันไม่ได้มีเจ้าเดียวนะแต่หลังๆเนี่ยก็มีการกวาดล้างนะและตอนนี้เหลือเจ้าใหญ่นะที่ทุกคนก็รู้จักเจ้าเดียวแล้วนะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขายเกินราคานะเขาขายแปดสิบบาทและก็บวกค่าบริการมาอีกประมาณยี่สิบบาท นะก็ประมาณร้อยอ่ะร้อยนิดๆอ่ะนะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็ไม่เคยซื้อร้อยนิดๆนะคือเขาก็ไปกว้านซื้อจากคนที่ได้โควต้าแหละ และคนที่ได้โควต้าเนี่ยเขาก็ไม่ต้องไปนั่งขายเองถูกไหมเขาก็ไปขายที่แพลตฟอร์มที่เขาสามารถที่จะรวมสลากนั่นก็คือว่ามันผิดเจตนารมณ์ของกองสลากตั้งแต่แรกเพราะว่ากองสลากเนี่ยกระจายสลากเพื่อที่จะให้ชาวบ้านหรือว่าใครก็ได้นะที่เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยเอาสลากไปขายเองเพื่อที่จะให้มีรายได้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยปัญหามันเกิดมันเป็นงูกินหางเพราะว่าเขาก็ให้ขายแค่แปดสิบบาทจริงๆเนี่ยเท่าที่ผมรู้เนี่ยรับมาเจ็ดสิบบาทนะรับเจ็ดสิบบาทที่กองสลากและมีส่วนต่างสิบบาทแต่มันมีการเล่นแร่แปรธาตุกันมันมีขบวนการที่แบบใหญ่โตมากเลยนะแล้วก็ที่ทำมาหากินกับสลากเนี่ยจนสลากเนี่ยมันถูกอัพราคา ไปอีกแปดสิบ บวกยี่สิบก็คือเป็นหนึ่งร้อยที่เขาขายกันในราคาตลาดนะเนาะโอ้โหมันมหาศาลมากเลยนะสมมติคิดดูนะสมมติมีสลากหนึ่งล้านใบนะ ส่วนต่างนะ ส่วนต่างแรกจากเจ็ดสิบไปเป็นแปดสิบเนี่ยนะหนึ่งล้านใบก็คือส่วนต่างเกิดส่วนต่างละสิบล้าน นะหนอๆเลย ทุกสิบห้าวันเกิดส่วนต่างสิบล้านและจากแปดสิบไปเป็นหนึ่งร้อยนะเกิดส่วนต่างอีกเท่าไหร่เกิดส่วนต่างอีกยี่สิบล้าน อันนี้คิดจากสลากหนึ่งล้านใบนะแต่จริงๆแล้วสลากมันมีมากกว่าหนึ่งล้านใบคุณก็คิดดูแล้วกันว่าคนที่ทำธุรกิจนี้เนี่ยเขาจะรวยเร็วขนาดไหนถูกไหมเพราะว่าในแต่ละเดือนเนี่ยหรือว่าทุกสิบห้าวันเนี่ย มันจะเกิดรายได้มหาศาลเลยนะยังไงก็กำไร นะครับถ้าเกิดว่าใครสามารถที่จะรวบรวมสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เนี่ยแล้วมาขาย ออนไลน์ได้เนี่ย ก็สามารถที่จะเป็นเศรษฐีได้เลย นะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือมันผิดเจตนารมณ์ด้วยแล้วก็ปัญหาคือผมไม่ได้โทษใครนะปัญหาก็คือมันเป็นปัญหาสะสมมานานแล้ว มันนานมากแล้วสำหรับประเทศไทยเนี่ยที่ที่ไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้หรอกนะผมก็เชื่อว่าแก้ไม่ได้ขนาดมีเจ้าตัวแอปนี่แล้วนะมีเป๋าตังแล้วนี่นะทำไมอ่ะแก้ง่ายๆเลยนะ ทำไมอ่ะสลากกินแบ่งไม่ขายในเป๋าตังหมดเลยคือไม่ต้องให้โควต้าใครเลยจบเลยถูกป่ะสลากไม่มีเกิน จากแปดสิบบาทแน่นอนนี่คุณยังขายในแอปเป๋าตังได้เลย ถูกไหมคุณขายในแอปเป๋าตังได้ก็คือคุณก็ยึดโควต้ามาเลยแล้วก็ขายเลยแปดสิบบาทยังไงสลากก็ไม่เกินแปดสิบบาทแน่นอนจบเลยปัญหานี้ แต่ว่าเขาทำไม่ได้หรอก อ่ะใครคิดว่าทำไม่ได้ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะ